สวัสดีครับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตและ MotoGP ทุกท่าน วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการ MotoGP ไปด้วยกัน ในที่สุดแบรนด์ Ducati ก็ได้ตัดสินใจเลือกเพื่อนร่วมทีมของฟรานเชสโก bagnaia แล้วในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการตัดสินใจระหว่างมาร์คและ martin เราต้องเข้าใจว่าสัญญาระหว่างทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ลงนามและมีเงื่อนไขหลายอย่าง ส่วนความคิดเห็นของ marcmarquez ในการย้ายไป Pramac เขากล่าวว่า ผมพยายามอย่างเต็มที่ในสนามแข่ง เพราะผมมีทางเลือกมากขึ้น Pramac เป็นทีมที่ดี แต่มันไม่ใช่ทางเลือกสำหรับผม เพราะมันไม่ใช่ ผมเป็นคนที่มีความคิดที่ชัดเจน สิ่งที่ผมต้องการก็คือ motorcycle เวอร์ชันล่าสุด และหากเป็นไปได้ก็คือทีมโรงงาน ถ้าคุณมี motorcycle อย่างเป็นทางการจากทีมโรงงาน คุณจะได้รับการสนับสนุนมากขึ้น และยิ่งไปกว่านั้น คุณยังได้ร่วมทีมกับทีมที่เป็นมืออาชีพ และทีมที่มีคุณภาพจากโรงงาน Marquez แสดงให้เห็นความชัดเจนในตอนแรกว่าการเข้าร่วมของ Pramac ไม่ใช่ตัวเลือกของเขา แต่ดูเหมือนจะอ่อนไหวต่อความคิดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากยังมี motorcycle จากโรงงานในการสนับสนุนเขา แต่ว่าความคิดของ marcmarquez ก็มีมีข้อเสนอจาก ktm ด้วยในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งยังไม่ชัดเจนในเรื่องนี้ว่า marcmarquez เขาจะเดินหนีจาก Ducati เพื่อไปปรับตัวเข้ากับรถคันใหม่ ktm หรือไม่ และทางเลือกของอดีตแชมป์โลกอดีตแชมป์โลกแปดสมัยคืออะไรล่ะ เมื่อถามว่าทางเลือกของเขาในตอนนี้ที่อยู่ Ducati ก็คือการที่ย้ายไปโรงงานหรือการอยู่กับเกสนี่ใช่หรือไม่ เขาตอบว่าใช่ เขาอธิบายว่าผมจะไม่ย้ายจากทีมรองอีกทีมหนึ่งไปทีมหนึ่ง ถ้าคุณอยากสู้เพื่อชิงแชมป์โลก คุณต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่นทีมโรงงานคุณต้องพยายามมี ทำไมน่ะเหรอ เพราะมันง่ายกว่าที่จะต่อสู้กับเหล่ายอดฝีมือ ซึ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ และเร็วสุดๆในตอนนี้ และแนวทางความเป็นไปได้ของอดีตแชมป์โลกแปดสมัย คือถ้าไม่ได้ไปทีมโรงงาน เขาก็จะไม่ไป Pramac เขาจะอยู่กับที่นี่ต่อ แต่ขอรถแบบที่เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด เท่าเทียมกับนักบิดจากทีมโรงงานอย่างฟรานเชสโก bagnaia และ martin นั่นเอง แล้วเรามาคอยติดตามกันดูว่า Ducati จะทำยังไงกับทีม Pramac จะยอมหรือไม่ที่จะลด การได้รับการ support จาก Ducati จากรถสองคันที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดเหลือคันเดียว Pramac จะยอมหรือไม่ ส่วนเกสซินี่เขาคงยินดีถ้าได้รถเวอร์ชันล่าสุดมาในทีมอย่างน้อยหนึ่งคัน และได้ Marcmarquez อยู่ต่อกับทีมแน่นอน ส่วนตอนนี้ผมคิดว่า Ducati น่าจะเลือก Marcmarquez และเกสซินี่มากกว่า Pramac ซึ่งถ้า Pramac ไม่ยอมข้อเสนอนี้เขาอาจจะย้ายไปร่วมทีมกับยามาฮ่าในการเป็นทีม satellite ก็เป็นได้ แต่ถ้า Martin ย้ายจาก Pramac ไปจริงๆ Pramac อาจจะไม่ดูสำคัญมากสำหรับ Ducati ก็เป็นได้ ดังนั้นผมคิดว่า Ducati น่าจะเลือกเกสนี่หรือ Marcmarquez มากกว่าที่จะเลือก Pramac แต่อนาคตก็ไม่แน่นอนอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ และมูลค่าทางการตลาดมาเกี่ยวข้องก็เป็นได้ แต่ที่แน่ในตอนนี้ Ducati ทีมโรงงานในปี สองพันยี่สิบห้า คงเป็น Martin และ bagnaia ส่วน Marcmarquez จะได้อยู่ต่อกับ Ducati กับทีมเกสนี่ในรถเวอร์ชั่นล่าสุดหรือไม่ หรือเขาจะย้ายไปทีมโรงงาน ktm เรามารอดูคำตอบไปด้วยกันครับ